ทำไมมีคนเยอะขนาดนี้ ให้พวกเราเข้าไปในโรงนะคะ โอเค โอเค เอาตั๋วของทุกคนมา เข้าไปได้แล้วครับ เย้ ในที่สุด เราก็ดูหนัง แล้วก็กินขนมอร่อยอร่อย มอทิเซอร์สุดโปรดของฉัน และแฟนตา มีความสุขจัง เอ็ม แอนด์ เอ็ม ดีจังเลย ส่วนฉันชอบเยลลี่หนอน อยากลองไหมอะฮะ ขอบคุณนะ กินเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย สาวๆ ห้ามทิ้งขยะในโรงหนังนะ ยามไม้ต้องช็อกแน่ไม่ได้เห็นแบบนี้เนี่ย ให้ตาย อยากดูหนังแท้ๆ ออกไปเลย โอ้ นี่แหละที่เราต้องการ ตอนนี้ไม่มีใครเข้าโรงหนังพร้อมกับอาหารและขนมได้ หวัดดีค่ะ นี่ตั๋ว แล้วในมือคืออะไรมัชเมลโล่เหรอ ไม่มีทาง ห้ามเอาขนมเข้าไปเด็ดขาด เราจะยึดขนมไว้ในกล่อง ใจร้ายที่สุด โอ้ยอย่ามาเยอะ หยุดก่อน พูดกับเขาสิแฟรงค์ เผื่อนายไม่เข้าใจนี่คือนักแสดงหลักของหนัง โอ้โอ้ขอโทษครับ แน่นอนเธอเข้าไปได้ ต่อให้มีขนมก็ตาม ดูหนังให้สนุกนะครับ โอ้โห ถามจริง ฉันก็อยากเข้าไปแบบนั้นน่ะ แต่ว่าต้องทำยังไงอะโอ้ใช่แล้ว ฉันจะแปลงโฉมเป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่ง นั่นเธอคือใครอะหยุด เอาขนมเข้าไปไม่ได้นะ ฉันก็คือนักแสดงอีกคนนึงไง จำได้ไหม คุณแล้วยังคะ โอ้นักแสดงอีกคนไง ได้สิเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวก่อน แล้วใครอีกคนอยู่ข้างหลังอะ กำลังพูดถึงใคร ฉันไม่มีเวลามากนะ ให้เข้าไปสักทีสิ นี่มันอะไรกัน ทำไมแต่งตัวเหมือนฉันล่ะ โอ้นี่มันนักแสดงอีนิจจริงๆ ฉันตั้งหากตัวจริง ไม่ ฉันตั้งหาก ฉันบอกว่าฉันไง นี่มันตลกยิ่งกว่าในหนังอีก นี่จอนมาหาฉัน ฉันคิดอะไรได้แล้ว เข้าใจใช่ไหม สุดยอดจัดการที
Go.
ได้ครับคุณอีนิด จูลี่เสียใจด้วย ผมต้องทำตามคำสั่งของเจ้านาย เธอคืออีนิดตัวปลอม ถามจริง ไม่อยากจะเชื่อ นี่ไม่ใช่ตอนจบที่ฉันคิดไว้เลยอะ เออ เข้าไปได้แล้วครับ ดูหนังให้สนุกนะ
Okay.
แล้วตั๋วอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เจอแล้ว โอ้โห นางฟ้ากำลังเดินมา หวัดดีค่ะ ขอผ่านได้ไหมคะ
Duh.
Thank you.
ขอบคุณ นี่ค่ะตั๋วของฉัน เอามาร์ชเมลโล่เข้าไปในโรงหนังไม่ได้ เดี๋ยวก่อน บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนใจ เสียใจด้วยแต่ไม้นี้ใช้กับฉันไม่ได้ ฉันยินดีที่จะจ่ายนะ ติดสินบนงั้นเหรอตราบใดที่ไม่มีใครเห็นก็โอเค ฉันจะให้มาร์ชเมลโล่เธอชิ้นหนึ่ง แค่ชิ้นเดียวเองเหรอ ไม่ล่ะ ไม่เอาก็ได้ ให้ตายเถอะ
What's the matter with you?
ไม่อยากก็ไม่อยาก แบบนี้ก็ยังดี
Bingo!
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเอามาร์ชเมลโล่ไปคืนสาวน้อยน่ารักคนนั้น และฉันก็มีไอเดียแล้ว ฉันจะเปลี่ยนชุดเป็นนักตกปลา เยี่ยมเลย แบบนี้แหละ อย่าลืมคันเบ็ดด้วยนะ ไปกันได้ เดี๋ยวก่อนนะ ตั๋วของนายล่ะ แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งอ๋อ นี่ไง
Thanks.
โอเค เข้าไปได้ เย้ เข้ามาได้แล้ว โอ้ นั่นไงสาวสวยนั่งอยู่ข้างๆฉัน หวัดดี
Hello.
เออหวัดดีขอจูบได้ไหม นี่ทำอะไรของนายอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ โอ้เกือบลืมแผนของเราเลย ใช่ ต้องขโมยมาร์ชเมลโล่จากกล่องของยามมาก่อน และสาวสวยต้องให้เบอร์โทรกับฉันแน่นอน สำเร็จ โอ้โห มาร์ชเมลโล่ของฉันเหรอ
Oh my god.
ขอบคุณนะคะ นี่มันน่ารักมากๆเลย แต่ว่าขอเครื่องดื่มด้วยได้ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ได้เลย นี่มันอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวฉันโทรกลับ คันเบ็ดเหรอ ฉันจะจับชาวประมงคนนั้นเดี๋ยวนี้ โอ้ ดูเหมือนจะเกี่ยวได้โค้กสิบลิตรนะ แป๊บหนึ่งนะ ได้แน่ ได้แน่
Oh my god.
แล้วเธอยิ้มทำไม โอ้ไม่นะ เหมือนจะไม่ใช่โค้ก ทุกคนเรามีผู้ฝ่าฝืนกฎที่นี่ เออเกิดอะไรขึ้น ไม่ไม่อย่าแตะต้องฉัน ต้องแบบนี้สิ
Hmm. Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีแต่ก่อนอื่นต้องตรวจสอบขนมและอาหาร ไหนไหนไหน นั่นไง เจอแล้ว เอาออกมาซะ โอ้ยฉันขาดเยลลี่ไม่ได้ ไม่นะ ทีนี้ก็ออกไปซะ เขาใจร้ายจังเลยอะแต่ไม่เป็นไร ฉันจะเอามาร์ชเมลโล่เข้าไปให้ได้ เอาล่ะ แกะถุงแล้วเทออกมาบนโต๊ะ ทีนี้ใช้ไม้เสียบมาร์ชเมลโล่ไว้แบบนี้ ดูนะ แล้วมันจะกลายเป็นกระดูก เราต้องซ่อนมันในเสื้อ และมาทดสอบ life hack ของเรากัน ลุงยามหวัดดีให้ฉันเข้าไปในโรงได้ยัง ตั๋วล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องตรวจสอบขนมนะ ขอให้เขามองไม่เห็นด้วยได้โปรด โอ้โห เธอมีกระดูกสองชิ้นน่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นลักษณะพิเศษ ให้ฉันเข้าไปในโรงได้ยัง เจ๋งขอบคุณ ขอให้มีวันที่ดี สำเร็จแล้ว ตอนนี้เราสามารถดูหนังและกินขนมไปพร้อมกัน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบ อะไรกันเนี่ย แค่ดูนั่นสิ เธอกินกระดูกกันเหรอ พิลึกจัง ตั๋วครับ เยี่ยม ทีนี้ก็ตรวจขนมหวาน อืม ทุกอย่างสะอาดดี เข้าไปได้ ดูหนังให้สนุก คนต่อไป เฮ้ย หนูน้อย เธอจะเข้าไปดูหนังพร้อมสกิทเทิลส์ไม่ได้ ไม่นะนั่นมันลูกกวางของหนูอะ ขอโทษแต่เรามีกฎ ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดอย่าลอง ก็ได้ก็ได้เอาสกิทเทิลส์ไป เข้าไปได้แล้ว
Hmm.
ไม่ล่ะ ทีนี้หนูต้องการขนมทั้งกล่อง นี่มันอวดดีเกินไปแล้วนะ งั้นก็หนูจะร้อง โอ้ยหูฉัน หยุดเอาไปเลย พอใจไหมยายปีศาจตัวน้อย เข้าไปในโรงได้แล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ชีโต๊สของฉันหล่นลงมา ต้องซ่อนมันไว้ก่อนที่ยามจะเห็น โอ้ จริงด้วย หวัดดีค่ะ นี่ตั๋วของหนู เด็กอีกแล้วเหรอ เธอมีชีโตสห้ามเอาเข้าไป งั้นก็หนูจะโวยวาย ไม่นะหยุด อะไรกันเนี่ย โอ้ ใส่หูฟังก็ไม่ได้ยินอะไรเลย ยามทั้งหลายมาที่นี่เดี๋ยวนี้ พาเด็กคนนี้ออกไปข้างนอก ขอบคุณ ไม่นะ อย่ามายุ่ง เอาชีโตสไปก็ได้ไปเถอะ ต้องแบบนี้สิ เรามีกฎใหม่แล้วห้ามเด็ก โอ้โห สาวน้อยมีขนมเต็มกล่องเลยแบ่งหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้สิหนูมีตั้งเยอะ แบ่งให้ฉันด้วยสิ โอ้ขอบคุณนะ
อืม
อร่อยจัง แล้วก็ตลกด้วย โอ้ ฉันชอบ อร่อยจังเลยอ่ะฮะ หนูก็ด้วย เข้าไปได้ครับ โอ้ยตะกร้าหนักจัง สวัสดี ไปโรงหนังค่ะ เธอเอาขนมมาเต็มตะกร้าเลยงั้นเหรอ เธอเข้าไปพร้อมขนมไม่ได้ ฉันต้องยึดไว้ทั้งหมด ไม่ไม่ มันเป็นขนมของฉันนะ อย่างน้อยก็อย่ายึดอันนั้น อย่าเอาไปขอร้อง เห็นแล้วว่าเธอชอบกินขนมจริงๆ แต่เสียใจด้วยฉันจะเก็บไว้ทั้งหมด ลูกกวาดสุดโปรดช็อกโกแลตแล้วก็เยลลี่ ตอนนี้เข้าไปโรงหนังได้ยังคะ ขอบคุณ แต่ไม่มีขนมก็ไม่สนุกแล้ว สวัสดีฉันมาที่โรงหนัง นี่ค่ะตั๋วของฉัน เออเธอมีมือมนุษย์อยู่บนไหล่ของเธอน่ากลัว
Oh my god.
รีบเข้าไปเลยครับ ขอบคุณ ในขณะที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ฉันก็สามารถเพลิดเพลินกับขนมมันได้ โอ้มีผู้ชมมา เข้าโรงหนังเร็วๆได้ไหม เร็วเข้าเข้าไปเลยครับ ขอให้ดูให้สนุก ช็อกโกแลตฉันกลับมาแล้ว มาเริ่มจากสกิทเทิลส์อืม อร่อย ง่ายเหมือนปอกกล้วย ทีนี้ฉันจะกินขนมนิดหน่อย จริงๆ มือนี้มันคือเค้ก เอ้ย เธอกินมือ ฉันจะออกไปจากที่นี่ดีกว่า มนุษย์กินคน ต้องหนี ติง เป็นไอเดียที่ดีมากเลยใช่ไหม ติงแค่อยากเตือนว่าอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา ที่นี่มีวิดีโอที่สนุกที่สุด